เผ็ดกอว่าพริก เป๊ก สัณณ์ชัย แท็กหา โตโน่ สุดสะเทือน ปมรักร้าวไฟลามทุ่ง เผ็ดกอว่าพริก เป๊ก สัณณ์ชัย แท็กหา โตโน่ สุดสะเทือน ปมรักร้าวไฟลามทุ่ง จูบลาก่อนไปเมกา คือคำท้าที่ไม่มีใครคาดคิด ข่าวด่วนกระแสความสนใจอย่างต่อเนื่องจากสังคมในกรณีข่าวฉาวของโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ซึ่งถูกโยงกับกระแสข่าวเมาส์พระเอกหนุ่มที่ร้องเพลงได้นิดหน่อยแอบนอกใจนางเอกสายแบ๊วรวมถึงหลักฐานเด็ดที่หลุดออกมาอย่างภาพกล้องหน้ารถและคลิปเสียง รายงานข่าวระบุว่าก่อนหน้านี้ผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่ได้ออกมาเปิดใจเพื่อคลี่คลายข้อสงสัยต่างๆและอธิบายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยยอมรับว่าโตโน่มีความสนิทสนมกับผู้ช่วยรายวันจริงแต่เป็นช่วงที่ห่างเหินกับแฟนสาวณิชา ณัฏฐณิชา อย่างไรก็ตามกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ยังคงไม่จางหายโดยมีเพจดังอย่างมาดามเม้าท์ออกมาโพสต์ข้อความแฉเพิ่มเติมซึ่งยิ่งเพิ่มความร้อนแรงให้กับข่าวลือดังกล่าว ล่าสุดเป๊กสัณณ์ชัยเองตระกูลสามีของนักแสดงธัญญาธัญญาเรศเองตระกูลก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวในประเด็นนี้โดยโพสต์ภาพคู่กับนักร้องร็อกรุ่นเก่าหนุ่ยอำพลลำพูนพร้อมเขียนแคปชั่นและแท็กไปถึงโตโน่ภาคินด้วยประโยคที่ดุดันและท้าทายอย่างจูบลาก่อนไปเมกามาคุยกับอาจารย์หน่อยไหมโตโน่มูโฮโน29ซึ่งเป็นการเปิดศึกแย่งชิงพื้นที่สื่อ การเคลื่อนไหวของเป๊กสัณณ์ชัยในครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นการท้าทายโตโน่อย่างตรงไปตรงมาโดยมีเจตนาที่จะกระชากหน้ากากพระเอกหนุ่มและเรียกร้องให้เขาออกมาเผชิญหน้าเพื่ออธิบายข้อเท็จจริงในประเด็นต่างๆที่ยังคงเป็นปริศนาสำหรับสังคม ซึ่งโพสต์ดังกล่าวได้รับความสนใจอย่างมากจากแฟนๆและชาวเน็ตซึ่งต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นและคาดเดาถึงเจตนาของเป๊กสัณณ์ชัยและรอติดตามบทสรุปของเรื่องราวความรักสุดอลเวงนี้ มาฟังความคิดเห็นจากทุกคนในคอมเมนต์กันเถอะอาจมีอะไรที่เราคิดไม่ถึงก็ได้นะ คอมเมนต์แรกกล่าวว่ายอมใจพวกแฟนคลับถ้าเป็นผู้หญิงก็ขอให้ได้ผัวแบบนี้บ้างถ้าเป็นผู้ชายก็ขอให้วันหนึ่งได้ลูกเขยแบบตน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าอ๋อท่านหลวงประดิษฐ์วัฒวทวากรม คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าไม่เคยชอบไม่ถูกชะตาเลยผู้ชายคนนี้ ผลงานดาราคนนี้คือไรอาร้องเพลงคืออย่างเพี้ยนแสดงนี่ไม่ต้องพูดถึง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแฟนคลับให้กำลังใจใครนะพูดใหม่ดิ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าทุกวันนี้เห็นดำเป็นขาวคนผิดเป็นถูก คนชั่วดูดีเฉย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าพระยารังสรรค์วาทกรรม คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าไทยควรเอาเกาหลีใต้เป็นตัวอย่างนะเรื่องการแบนคนมีชื่อเสียงที่ทำผิดศีลธรรมหรือผิดกฎหมายถ้าจับได้และผิดจริง คือเขาแบนแบบจริงจังมาก แต่ไทยนั้นมันไม่ใช่ตันกะแม่งเริ่มผิดเพี้ยนไปหมด มันใช่เหรอแห่กันกำลังใจพวกทำผิดศีลธรรม คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าโลกนี้มี 7,102 ภาษาแต่มึงเลือกที่จะพูดไปเรื่อย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าหนึ่งคนไหว้หลายคนเอื้อมพ่อนักบุญระดมทุนชาวบ้าน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าให้กำลังใจเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วกันครับ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเปลืองพื้นที่ข่าว คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าอ่านดีๆเขาเขียน OH No หรือเปล่าคนมางานแฟนคลับมัน20คนที่เหลือเขามาเล่นน้ำสงกรานต์ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าให้กำลังใจคนผิด ส่วนผู้ถูกกระทำอย่างนางเอกณิชาเป็นคนโดนทัวร์ลงเพียงแค่ไอ้ขี้เก๊กพูดว่าขอโทษแล้วเขาขอโทษใครว่าประชาชนชาวเน็ตหรอแฟนรออยู่นู้น8 ปีกับ3ชมเนอะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่า7 ปีที่ผู้กหญิงคนหนึ่งต้องเสียเวลา คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าไม่เต็มบาท คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแบนอย่างเดียวไม่มีคำว่าให้อภัยชายห่วยๆไร้ค่าทุกรูปแบบ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าได้ยินเต็มๆช่วยส่งเสียงให้คนผิดหวังอย่างณิชาหน่อยได้ไหมโอ้โหจิตใจต้องทำด้วยอะไร สิ้นคิดจริงๆคนแบบนี้ใครได้ทำผัวซวยทั้งชาติ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าหลวงประดิษฐ์วาทะคอมเมนต์นี้กล่าวว่ากว่าจะเอ่ยได้แต่ละคำเน็ตกูหมดพอดีเลยไม่รู้เรื่องเลยเขาพูดว่าอะไรบ้าง ใครมีเน็ตเล่าให้ฟังหน่อย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าไหนมีอะไรดีมั่ง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคุณหลวงประดิษฐ์วาทกรรมบันเทิงศิลป์ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเป็นบทพิสูจน์เลยนะว่าประเทศนี้มันเลยจุดความดีงามมาหลายป้ายแล้ว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคนที่ควรได้กำลังใจคืออีก2คนที่ถูกทำให้เสียใจอย่าฉวยโอกาสเพราะตัวเองเสียงดังกว่าทำตัวเป็นเหยื่อ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่ารอซ้อเปิด10 โมงฆ่ากูละเบื่อพ่อคนเท่ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคนที่เขาสำนึกได้จะไม่แหกปากเขาจะเคารพและขอโทษฝ่ายหญิง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าใครชอบก็ดูใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูติดตาม แต่เห็นมีมาด้วยค่าความคิดคนอื่นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามความชอบทัศนคติการมองของคนต่างกันมันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราทำตัวเองและดูเตือนคนในครอบครัวตัวเองให้ดีก่อนไปว่าคนอื่นนี่ว่าลามมาถึงคนที่เขายังดูและติดตามอีกพ่อแม่คนดีทั้งหลายดูตัวเราเองให้ดีก่อน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าลองจัดคอนคนเดียวดูว่าจะมีคนไปกี่คน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแฟนคลับหรือทีมงานทำให้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าแฟนคลับอับ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแอดนอนยังครับ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าไม่เคยชอบเลยตั้งแต่เก๊กท่าเข้าวงการมา คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าไม่อยากจะเม้นเลยได้แต่ด่าในใจก็พอ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าจากใจเด็กม.เกษตรหนึ่งคนนะแล้วบ้าฟุตบอลสุดๆด้วย แต่การลงทุนทำคอนเทนต์แบบนี้ยอมใจจริงๆนะ ถ้าเพื่อสโมสรทีมงานแม่มต้องสุดจริง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าไม่เห็นเม้นแฟนคลับเลยอยู่ไหนวะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าสักพักเดี๋ยวคนไทยก็ลืม คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าสนับสนุนความอุก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าขี้เดียดบัดนี้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าป้ายสีอันบอกหนาแน่ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าโตโย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าตัวเองเป็นคนขอนแก่นแฟนเป็นคนเชียงใหม่แต่ไปขอโทษคนสุโขทัยนครพนม คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเหมือนขอโทษเอาเท่อะ มึงไปขอโทษเขาด้วยความจริงใจเถอะไม่ใช่มาขอโทษเอาเท่มึงไม่ได้ดูดีดูเท่เลยเอาตรงๆที่สร้างภาพมาตลอดคนเขาดูออกมาตลอดและแต่แค่ไม่พูดแต่เรื่องนี้ขอพูดเถอะไปขอโทษเขาตรงๆดีๆอย่ามาทำเท่คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอีหยังว่าสงสัยคนกรีดให้เหมือนกันคอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าถ้าผมเป็นณิชานะจะรีบโทรหาและบอกว่าพี่พอเหอะหนูอายคน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ายังมีคนจ้างอยู่หรอคนนี้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าแช่วัดแล้วห้ามผิดศีลห้าข้อห้ามเยอะนะวัดเขาอ้อเคยเห็นมีคนลงไว้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าหยุดเล่านิทานแล้วขอโทษด้วยความจริงใจ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าแล้วอย่าลืมไปขอโทษผัวเขาด้วยนะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ารั่วเลยทีนี้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าณิชาเธอหลุดพ้นแล้วเย่เย่เย่ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าผู้ชายแบบมึงขอให้คอละกัน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าพ่อนักกวี PM 2.5